สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกผมก็จะมาทำโครงงานสื่อเพื่อการศึกษาครับ โดยวันนี้หัวข้อของเราก็คือ ฟิสิกส์ครับ โดยเรื่องที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ แรงและกฎการเคลื่อนที่ครับ โดยก่อนที่เราจะศึกษาแรงและกฎการเคลื่อนที่ครับ เราต้องมีการศึกษาเกี่ยวกับบทนำไม่ว่าจะเป็นเวกเตอร์ ทั้งการแตกเวกเตอร์ การบวกลบเวกเตอร์ และการหาแรงลัพธ์ โดยเวกเตอร์ครับก็คือปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง ซึ่งจะต่างกับสเกลาร์เพราะว่าสเกลาร์เนี่ยจะมีเฉพาะแค่ขนาดอย่างเดียวครับ ตัวอย่างของเวกเตอร์เนี่ยก็เช่น ความเร็ว อัตราเร่ง การกระจัด แล้วก็ ตัวอย่างของสเกลาร์เนี่ยครับก็เช่น มวล หรือว่าจะเป็น อัตราเร็ว หรือว่าเป็นระยะทาง เวกเตอร์เนี่ยสิ่งที่เราสำคัญเลยก็คือต้องมีขนาดและทิศทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตอบ ตอบเวกเตอร์เนี่ยต้องมีทั้งขนาดและทิศทางสำคัญมาก ส่วนต่อไปก็คือเรา ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยสามารถโหลดชีตได้ที่ลิงก์ใต้ล่างครับ เรามีชีตให้แล้วแต่ว่าพยายามทำอยู่ โอเค แล้วก็มาดู assignment หนึ่งครับ เขาบอกว่า ข้อ หนึ่ง แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์หรือสเกลาร์ แรง แรงเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ครับ เพราะว่าแรงเนี่ยมันจะต้องมีทิศทางเสมอ เพราะว่าเวลาเราผลักออกไปเนี่ยเราต้องบอกทิศทางด้วย ข้อ สอง มวลเป็นปริมาณ มวลเป็นปริมาณสเกลาร์ มวลเนี่ยนิยามของมวลเนี่ยก็คือปริมาณที่บ่งบอกถึงความเฉื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมวลเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกันระหว่าง ระหว่างช้างกับมดแบบนี้มันก็คือปริมาณที่บ่งบอกถึงความเฉื่อยหรือว่าปริมาณที่บ่งบอกถึงการต้านสภาพการเคลื่อนที่ สมมุติว่ามีช้างตัวหนึ่งเนี่ยกับมีมดหนึ่งตัว ถ้าพอพูดถึงมวลเนี่ยระหว่างช้างกับมดเนี่ยคิดว่าใครมีมวลมากกว่ากันครับ คำตอบก็คือช้างเพราะว่าช้างเนี่ยถ้าเราออกแรงผลักเท่ากันเนี่ย ช้างจะมีการต้านการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่มากกว่า คำว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่เนี่ยก็หมายถึงว่า ถ้าจากหยุดนิ่งก็คือเคลื่อนที่ถ้าจากเคลื่อนที่อยู่แล้วก็คือเคลื่อนที่ด้วยมีความเร่งก็คือเพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ก็คือการที่วัตถุมีความเร่ง เพราะฉะนั้นถ้าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่อยู่แล้วเราจะไม่เรียกว่าวัตถุนั้นเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ ต่อไปก็คือข้อสาม เอ้ยเดี๋ยวก่อนมวลเป็นมวลมีหน่วยเป็นอะไร มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม โดย มวลที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมเนี่ย อีกอย่างนึงที่เราต้องทราบก็คือ ไม่ว่าเราจะเอาไปวางไว้ที่ไหนที่ไหนมวลก็จะมีค่าเท่าเดิมเสมอ ถ้าสมมติเอาเอาช้างเนี่ยไปวางไว้ที่ดวงจันทร์ ช้างเนี่ย ตอนแรกมีมวลอยู่สิบไปวางที่ดวงจันทร์มวลก็มีอยู่สิบกิโลกรัม เอาเอาแรงก่อนแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์มีหน่วยเป็น นิวตัน ต่อ ต่อไปก็พูดถึงเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนัก น้ำหนักเนี่ย เป็นปริมาณที่คนเนี่ยจะค่อนข้างสับสนเกี่ยวกับมวลเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันที่เราเรียกกันเนี่ยมันจะเราคิดว่ามันเป็นหน่วยกิโลกรัมแต่จริงๆแล้วมันเป็นมีหน่วยเป็นนิวตัน มีหน่วยเป็นนิวตันเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำหนักเนี่ย มันเกิดจาก เอ็ม จี ถูกต้อง M เนี่ยก็คือเป็นหน่วยของมวลแล้วส่วน G เนี่ยก็คือ gravity หรือก็คือค่าความเร่งที่ แรงค่าความเร่งที่แต่ละดวงดาว ก็คือโลกเนี่ยจะประมาณ เก้าจุดแปด หรือเราจะใช้เป็น สิบ แทนเพราะว่ามันตัวเลขมันลงตัวกว่า ส่วนและน้ำหนักเนี่ยถ้าอธิบายตามตรงเนี่ยมันก็คือ วัตถุ อยู่ตรงนี้ นี่คือพื้นผิวโลก ถูกไหมเวลาเราชั่งน้ำหนักเนี่ยไอ้เครื่องชั่งเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าเรามีมวลเท่าไหร่แต่ที่มันสามารถตรวจสอบได้ก็คือแรงกดที่เรากดลงมาตรงนี้ กับแรงผลักที่ขึ้นไปตรงนี้ แรงกดที่กดลงมาตรงนี้เราเรียกว่าแรง เอ็ม จี ส่วนแรงขึ้นตรงนี้เราเรียกว่าแรง N หรือก็คือ normal force โอเคเพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ย ก็จะเกิดจาก มวลคูณด้วย gravity หรือว่าค่าความเร่งที่พื้นผิวของแต่ละดวงดาวนั้น โอเค แล้วก็ น้ำหนักเนี่ยเป็นแรงชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นน้ำหนักเลยเป็นปริมาณเวกเตอร์ โอเค ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อที่สี่ก็คือข้อสุดท้ายก็จะเป็นเขาถามว่าความเร่งเป็นปริมาณใด ความเร่งเนี่ยก็คือค่าอัตราของการเปลี่ยนแปลงความเร็ว เพราะฉะนั้น ถ้าความเร่งเนี่ยมันจะต้องมีทิศทางด้วยเสมอ เพราะฉะนั้นถ้ามีทิศแสดงว่ามันจะเป็น เวกเตอร์ แต่มันจะมีคำหนึ่งที่สับสนกันก็คืออัตราเร่ง อัตราเร่งเนี่ยจะไม่มีทิศทางกำหนด เพราะฉะนั้นอัตราเร่งเนี่ยจะเป็นปริมาณสเกลาร์ ส่วนความเร่งเนี่ย ถ้าความเร่งเป็นบวก แสดงว่าความเร็วเพิ่มขึ้น ถ้าความเร่งติดลบ แสดงว่าความเร็วลดลง เราสามารถเรียกความเร่งที่ติดลบนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความเฉื่อย โอเค จบข้อหนึ่ง ต่อไปก็